คุณเล็กมองลักษณะของเขายังไงคะถึงหันมาเป็นควายแบบว่าควายใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตัวใหญ่สูงแล้วก็หน้าเขาเขาสวยครับ
ค่ะ
หน้าเขากว้างขาใหญ่เล็บใหญ่
แล้วตัวนี้นี่คุณเล็กนี่ได้มาจากที่ไหนนะคะหรือว่าจากฝูงของเราเอง
ได้มามันข้างบ้านเขาขายแต่เราเห็นอยู่แล้วว่าตัวมันใหญ่
อ่า
ทีนี้ก็ขายแล้วก็ซื้อมา
ตอนนั้นซื้อมานี่ราคากี่หมื่นคะหรือว่าแสนอัพ
ราคาหมื่น
ฮะ
เมื่อสมัยก่อนตัวนี้ก็อยู่มาเกือบ10 ปีแล้วมั้ง
10 ปีแล้วเหรอคะตอนนั้นแสดงว่าคุณเล็กก็ซื้อในราคาหลักหมื่นเองสิคะ
7-8 ปีแล้ว ใช่ แต่ก่อนควายยังไม่แพงตัวนี้เจ้าเนื้อ
เออใช่เจ้าเนื้อจริงๆหลังค่อนข้างที่จะตรงหน่อยนะคะ
น้ำขังเป็นแก้วเลยนะ
อันนี้ก็ยังเป็นถือว่ายังเป็นควายสาวอยู่เนาะ
<laughs> ควายสาวครับ
ควายสาวอยู่เนาะ6 ปีอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะเชื่องหน่อยนะคะคือคุณแม่จับได้นะคะตัวนู้นคุณแม่ไม่กล้าจับเลยหูหลังเขาร้อนมากเลย
ร้อน
เริ่มร้อนเริ่มร้อนอันนี้นี่ก็คือแบบว่าคุณเล็กก็คือเก็บไว้เป็น
เป็น
แม่พันธุ์ของฝูง
แม่พันธุ์ เก็บใส่เลือด
เก็บใส่เลือดใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมควายของพี่เล็กนะคะหรือว่าไพศาลฟาร์มนะคะซึ่งอยู่ที่ตำบลสระแก้วอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคะซึ่งอยู่ข้างๆนี่ก็จะเป็นพี่เล็กนะคะซึ่งเป็นคนดูแลควายหมดทุกตัวเลยใช่ไหมคะพี่
ครับ ครับผม
ก่อนที่คุณเล็กจะมาเลี้ยงควายนี่คุณเล็กทำอาชีพอะไรมาก่อนหรือเปล่าคะ
เป็นลูกจ้างอยู่ร้านกาแฟที่ตลาด
อ๋อค่ะ
นี้
แล้วทำไงถึงเปลี่ยนจากการเลิกจ้างกาแฟแล้วหันมาเลี้ยงควายอะคะพี่
คือว่าตอนนั้นตกงานแล้ว
อ่า
คือว่าตกงานแล้วแต่ที่บ้านเรามีควายเยอะ
อ๋อก็เลย
ควายเลี้ยงมาเกือบ20 ปีแม่กับน้าผู้ใหญ่เขาเลี้ยงกันมาอยู่แล้ว
จากเมื่อก่อนนี้คือเลี้ยงควายเนื้อกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับควายเนื้อมาก่อน
แล้วยังไงถึงหันมาเป็นควายงามควายตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
คือว่าของเรามันก็มีตัวใหญ่ๆอยู่แล้วควายอะเราไปเปรียบเทียบเขาคือว่าไม่ได้เปรียบเทียบเขาไม่ได้
อ่า
ตรงที่ของเรามันยังไม่ได้พัฒนาขึ้น
อ่า
แต่ของเรามันใหญ่ใหญ่อยู่
คือแม้ถึงแม้ว่าจะเป็นควายเนื้อแต่ลักษณะควายโครงสร้างดีแต่
ใช่โครงสร้างดี
โครงสร้างดีตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยเอามาเป็นเพื่อที่จะมาพัฒนาต่อๆไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับก็คือเอาแม่เขาเข้ามา
อืม ค่ะตัวนี้ก็จะบอกนะคะว่าตัวนี้ก็คือเป็นควายที่มาจากควายเนื้อแล้วมาพัฒนาหรือว่ายังไงคะ
ใช่เป็นแต่เขามีสายเลือด
ใส่เลือด
แต่คือว่าเขาก็อยู่ฝูงเดียวก็ควายเนื้อทั้งหมดนี่แหละคือว่าเราก็เก็บมาก็เหมือนมาทำแม่ควายคือว่าอยากให้มันใหญ่อะไรเงี้ย
อ่า สายเลือดนี่คือมาสายเลือดจากควายงามอยู่แล้วหรือว่ายังไงคะ
ไม่เป็นควายผู้ใหญ่เล็กควายพี่ตู่สมัยก่อน
อ๋อเป็นควายเหล่าอะไรอย่างเงี้ย
น่า ใช่เป็นควายเหล่าอยู่แล้วแต่คือว่าเราไม่ได้เลี้ยงแบบว่าประกวดอะไรอย่างนี้
อื ม ค่ะ
ก็คือว่าเดินทุ่งกินหญ้า
ค่ะ
ก็ลูกก็ขายเนื้อ
อ่าอ๋อก็คือแบบคุณเล็กจะปล่อยแบบธรรมชาติอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมอ๋ออันนี้ก็คือแบบว่าจากควายเนื้อมาสู่เป็นควายพัฒนาควายใหญ่ควายงามอะไรอย่างนี้แล้วคุณเล็กมองลักษณะของเขายังไงคะถึงหันมาเป็นควายแบบว่าควายใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ อ๋อตัวใหญ่สูงแล้วก็หน้าเขาเขาสวยครับ
ค่ะ
หน้าเขากว้างขาใหญ่เล็บใหญ่
แล้วตัวนี้นี่คุณเล็กนี่ได้มาจากที่ไหนนะคะหรือว่าจากฝูงของเราเอง
ได้มามันข้างบ้านเขาขายแต่เราเห็นอยู่แล้วว่าตัวมันใหญ่แต่นี้ก็ขายแล้วก็ซื้อมา
อ่า ตอนนั้นซื้อมานี่ราคากี่หมื่นคะหรือว่าแสนอัพ
ราคาหมื่น
ฮะ
เมื่อสมัยก่อนตัวนี้ก็อยู่มาเกือบ10 ปีแล้วมั้ง
10 ปีแล้วเหรอคะตอนนั้นแสดงว่าคุณเล็กก็ซื้อในราคาหลักหมื่นเองสิคะ
7-8 ปีแล้ว ใช่ แต่ก่อนควายยังไม่แพง
อ๋อ
ก็ตามบ้านเราก็เป็นควายเนื้อทั้งหมด
แต่ตอนนี้คือควายค่อนข้างราคาสูงมาก
ครับราคาสูงมาก
แล้วเขาจ่ายลูกดีไหมคะคุณเล็ก
จ่ายลูกดีครับลูกเขาใหญ่
ตัวนี้จ่ายกี่ตัวแล้วคะเนี่ยให้คุณเล็กอะค่ะตัวนี้
5 ตัว
ห้าตัวแล้ว
5 ตัวตัวนี้5 ตัว
โอ้โห ส่วนมากนี่จะเป็นเพศเมียหรือว่ายังไงเขา
เขาให้ลูกแต่ตัวเมียตัวเนี้ยให้ลูกตัวเมียเก่ง
โอ้ โชคดีมากเลยอะ
มีลูกตัวผู้แค่ตัวเดียว
เออ
ตัวนี้ <laughs> ตัวล่าสุดเป็นลูกตัวผู้
อ๋อ โชคดีมากเลย
ที่เขาเป็นตัวเมียทั้งหมดตัวนี้ให้ลูกตัวเมียเก่ง
แสดงว่าตัวนี้ก็ถือว่าได้กำไรคุ้มแล้วนะคะจากซื้อหลักหมื่นขายได้หลักล้านได้แล้ว
ครับ แต่ยังเก็บลูกเขาไว้อีก2 ตัวตัวเมียยังอยู่แต่ตัวอื่น
อืมแล้วอย่างนี้คือเขาคลอดลูกออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมีคนมาจับจองหรือว่าคนมาดูถึง
ขายหมด มีครับแต่ยังไม่ได้เปิดต้องรอรุ่นหน้ารุ่นหน้าว่าจะเปิดหมดละเพราะว่าเราได้แม่แล้ว
แล้วที่ผสมอยู่ในท้องของเขานี่ส่วนมาก
ตัวนี้คือลุงเพชร
ลุงเพชรเหมือนกัน
ครับผสมลุงเพชรแล้วก็ตัวนู้นก็เป็นลูกเขาก็เป็นลุงเพชร
อ๋อ
อยากได้ตัวเมีย
อ๋อลูกตัวก่อนก็คือเป็นลุงเพชรเหมือนกันอะไรเงี้ย
ลุงเพชรแต่เป็นตัวผู้
อ๋ออ๋อคือในการแนวคิดของเล็กนี่คือแบบว่าเอาแม่พันธุ์แล้วก็ผสมหาพ่อพันธุ์ดีๆอย่างเงี้ยมาใส่ให้เขาเพื่อที่จะพัฒนาลูกของเขา
ใช่ใช่ใช่ครับ ปรับโครงให้ใหญ่กว่าเดิมให้สูงกว่าเดิม
ปรับโครงสร้างก็คือตอนตัวนี้ก็คือคุณแม่แม่เขานี่ก็คือสูง150กว่า
150กว่าครับน้ำหนักก็เยอะอยู่ถ้าอ้วนหน่อยก็น่าจะเป็นตันกว่า
อืม
<laughs> นี่ก็เกือบตันแล้วมั้ง900กว่าแน่ๆ <laughs> น้ำหนักเยอะอยู่
โอ้แต่เขาดูท่าทางเขากินเก่งมากเลยอะค่ะกินเก่งมาก
กินเก่งแต่เราไม่ได้เสริมอาหารอะไรมากมายครับ
อื
ไม่ค่อยได้เสริมถ้าเสริมก็แค่ลูกเขาตัวเขาก็กินหญ้าอย่างเดียว
ม อืม ดูลำตัวเขานะคะ
ขาใหญ่ครับ
ลำตัวของเขาแบบว่าโห
เล็บใหญ่เข่าเขาทาง
ได้ตามเอกลักษณ์ของควายไทยเลยอะ
หน้าโบราณ
หน้าโบราณหน้าโบหน้าโบด้วยนะคะหน้าโบ
<laughs> หน้าโบราณท้องอ่างมากตัวนี้
อืม อุ้ยแต่
แต่เขาไม่ค่อยเจ้าเนื้อ
เขาเป็นทรงอย่างนี้อยู่แล้วเปล่าทรงคือแบบว่า
ครับ แต่ลูกเขาเจ้าเนื้อหมด
ลูกเขาจ่ายลูกดี
ครับ
พี่ถือว่าโอเคมากเลยในการจ่ายลูกของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณเล็กได้มาในราคาที่แบบ
ใช่ราคาเกษตรกรแล้วก่อนราคาเนื้อ
ที่ไม่แรงอ่ะ ที่ไม่แรงมาก
ไม่แรง
แต่ตอนนี้คือแรงแรงมากอย่างเงี้ยโอ้โหหลักแสน
ตอนนี้ แรงมาก
<laughs> ตัวหนึ่งหลักแสนขึ้นนะคะคือแบบสมัยนี้คือคนหันมาเลี้ยงควายกันเยอะมาก
ใช่ ถ้าแบบนี้ก็หลายแสน
หลายแสนใช่
ถ้าเราไปหาซื้อก็หลายแสน
แล้วอย่างนี้มีคนมาสนใจให้ราคาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีครับก็มีมาแต่เราไม่ได้ปล่อย
ไม่ปล่อย
ถ้าอยากได้ก็ต้องเป็นลูกอย่างเดียว
ตอนนั้นคือแบบว่าทำงานแล้วอึกอักมา กลับมาเลี้ยงควายอย่างเงี้ยอะไรคือเป็นปรับเปลี่ยนแนวคิดของคุณเล็กเลยอะคะ
เรา
มันเหมือน
มีของดีอยู่แล้วแต่เราขาดการพัฒนา
อ๋อ อ๋อ
เพราะควายเรามีอยู่แล้ว
อืม
อันนี้คือเราไม่ต้องใช้ต้นทุน เราแค่ต่อเติมอย่างเดียว
อ๋อคือเอาต่อยอดของเราเองอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วอย่างนี้จะมีแนวโน้มพัฒนาอย่างไงในฝูงของเราพัฒนาอย่างไงให้แบบดีขึ้นไปอีกอะคะ
ต่อยอดให้ได้อย่างเดียว ใช่ ดีขึ้นไปอีกก็ต้อง <laughs> รอรุ่นหลานให้ปรับให้ได้ตัวเมียแล้วก็รุ่นหลานเขาก็น่าจะใหญ่กว่ารุ่นยายเขารุ่นอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่า อืม
รุ่นหลาน แต่รุ่นเขาก็ถือว่าใหญ่ละแต่รุ่นหลานเขาน่าจะโต
รุ่นเนี้ยเนาะ อืม
รุ่นลูกเขาก็ใหญ่
แล้วรุ่นลูกของเขานี่คือแบบว่าคุณเล็กนี่เอานำเชื้อพ่อพันธุ์นี้จากสายพันธุ์ไหนมาบ้างอะคะ
รุ่นลูกที่อยู่ยังเป็นแค่พ่อคุมฝูง
อ๋อคือ
แต่ใหญ่เท่าเทียบกับพวกที่นำเชื้อมาใส่
เอ้าเหรอคะ
ครับเขาใจลูกใหญ่
อ๋อ
เทียบเท่ากับ
แสดงว่า
พวกที่ใส่น้ำเชื้อพ่อราคาเลยละ ลูก
พ่อคุมฝูงนี่คือเป็นตัวใหญ่สิคะเนี่ย
พ่อคุมฝูงก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ก็สูงประมาณนี้แหละแต่ก็จะใหญ่ตัวผู้ก็ไม่
อ๋อ
บ้านๆอะไรเงี้ยแต่ก็ใหญ่กว่าบ้านๆปกตินิดนึง
อ๋อ อ่ะจากเมื่อก่อนเนี้ยเป็นควายคุมฝูงธรรมดาเงี้ยหันมาแบบว่าผสมกับสายพันธุ์ที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่เราต้องตามกระแสด้วยบางทีอ่ะ
อืม
เราต้องตามชื่อเสียงกระแสตัวไหนดังอะไรเงี้ยตัวไหนดังเราก็ต้องติดตามอ่ะ <laughs> เพื่อเรามีลูกแล้วจ่ายลูกออกมาเราก็ยังได้ราคา
อ๋อก็คือ แล้วเราต้องศึกษาหรือเปล่าคะศึกษาหลายๆสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเราต้องศึกษาเหรอ
ดูที่เขาจ่ายลูกดีกว่า
อ๋อคือแบบว่าคือพอ
ใช่ ลูกตัวไหนที่เขานำไปผสมแล้วลูกเขาใหญ่
อื
เราจะสนใจตัวนั้นมากกว่า
ม
เราไม่ได้สนใจพ่อใหญ่ขนาดไหน
อ๋อ อ๋อคือแนวคิดของคุณเลยก็คือ
ดูที่เขาจ่ายลูกดีกว่า
อ๋อดูที่การจ่ายลูกของเขาว่าตัวไหนจ่ายลูกดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับลูกเขามีผลงาน
อืม แล้วในใจนี่คือนอกจากลุงเพชรแล้วยังมีพ่อพันธุ์สายพันธุ์ไหนอีกคะ
ก็ยังมีเบิ้ม
เบิ้มพันล้าน
ที่ว่าจะผสมตัวนู้นถ้าไม่ใส่เบิ้มก็ต้องใส่ลุงเพชรเหมือนเดิม
แต่พี่มองว่าพ่อพันธุ์นี่คือตอนนี้คือพ่อพันธุ์กระแสพ่อพันธุ์นี่มาหลายสายพันธุ์มากแล้วแบบ
ครับ เยอะ
มาเยอะมากคือแบบว่า
ครับ
แต่แนวคิดของพี่คือแบบว่าเออเราต้องดูมองควายของเราด้วยว่าคือแบบว่าควายของเรามันจุดด้อยตรงไหนจุดเด่นตรงไหนเนาะเพื่อเราต้องปรับโครงสร้าง
ใช่เราต้องมองจุด ตัวนี้อย่างนี้ต้องเสริมเนื้อ
อื
เสริมเนื้อเสริมสูง
ม
แต่ท้องเขาอ่างอยู่แล้วเขาจ่ายลูกท้องอ่าง
ใช่ใช่ ท้องอ่างนี่คือท้องอ่างนี่คือการจ่ายลูกดีใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ก็ส่งถึงลูกลูกจะได้ใหญ่เหมือนกันไง
อ๋อ
ลูกจะท้องอ่างเหมือนแม่อะไรเงี้ยพ่อแม่ก็ท้องอ่างใหญ่ลูกก็ต้องใหญ่เหมือนกัน
อืม อ๋อเราก็มองดูแม่ด้วยเนาะแม่ใหญ่พ่อใหญ่ลูกจะต้องเปอร์เซ็นต์ต้องใหญ่กว่า
ครับ ใช่ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่พอๆกันอะไรอย่างเงี้ยน้อยมากที่จะแบบเตี้ย
น้อยตัวที่จะน้อยกว่าแม่
ใช่ใช่ที่จะด้อยกว่า
ยังไงต้องได้มากกว่าแม่
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นลูกของบุญมี
ใช่ครับตัวลูกตัวแรก
ซึ่งเป็นลูกตัวแรกของเขาอันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อบุญมาครับ
บุญมาอันนี้กี่ปีแล้วคะคือ
ตัวนี้น่าจะประมาณ6 ปีเพราะเขาได้ลูก2 ตัว
โอ้ตัวแรกอันนี้คือเขาท้องอยู่เหมือนกันใช่ไหมหรือว่าคลอดแล้ว
ยังผสมไม่ติด
อ๋อยังผสมไม่ติด
รอรอบหน้าอีกผสมอีกตัวนี้เจ้าเนื้อ
เออใช่เจ้าเนื้อจริงๆหลังค่อนข้างที่จะตรงหน่อยนะคะตอนนี้
น้ำขังเป็นแก้วเลยนะ
อันนี้ก็ยังเป็นถือว่ายังเป็นควายสาวอยู่เนาะ
<laughs> ควายสาวครับ
ควายสาวอยู่เนาะ6 ปีอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะเชื่องหน่อยนะคะคือคุณแม่จับได้นะคะตัวนู้นคุณแม่ไม่กล้าจับเลยหูหลังเขาร้อนมากเลย
ร้อน
เริ่มร้อนเริ่มร้อน อันนี้นี่ก็คือแบบว่าคุณเล็กก็คือเก็บไว้เป็น
<laughs> เป็นแม่
แม่พันธุ์ของฝูง
พันธุ์ เก็บใส่เลือด
เก็บใส่เลือดใช่ไหม อันนี้แนวโน้มมันจะใส่ของอะไรต่อคะเนี่ยตอนนี้
<laughs> ตอนนั้นผสมรุ่นลุงเพชรไว้ครั้งแรก
อ่า
น่าจะใส่ต่อ
ใส่ลุงเพชรต่อ
ครับ อยากได้เขา
ทำไมถึงเลือกลูก
อยากให้เขาทางออกอีกหน่อยนึง
ทำไมถึงเลือกลุงเพชรอะคะ
ให้ โครงสร้างเขาดีสูงใหญ่
โครงสร้างดีสูงใหญ่แล้วก็เขาใหญ่
ครับ เขาใหญ่ ขาใหญ่
ก็คือเน้นลักษณะอะไรใหญ่ๆไว้ก่อนอ๋อ
ใช่ ปรับโครงสร้างเราก่อนเพราะของเรายังไม่ได้สูงมาก
อืมเอาก็คือที่เอาลุงเพชรมาใส่คือจะให้เขาปรับโครงสร้างความสูงความใหญ่
ให้ใช่ ใช่
ความยาว สังเกตได้นะคะนี่
แต่ขาเขาก็มาดีอยู่ตัวนี้ขาใหญ่
ค่ะเป็นปั้นเลยอะ
เล็บใหญ่
อันนี้เป็นคือเป็นควายในเหล่าของเราเองหรือว่า
ใช่ครับ
ในฝูงของเรา
ยังไม่ผ่านสาย สนามยังไม่ผ่านพ่อใหญ่ๆ
อ๋อ
เป็นลูกแค่ลูกควายเนื้อเรา
อืม
พ่อบ้านเราเอง แต่ได้แม่มาเยอะ แม่เขาใจลูกใหญ่
อืม ขนาดคือแบบว่าผ่านควายเนื้อมาเนาะแต่เราก็ดูลักษณะของเขาเนาะมาเป็นควายแบบว่าควายพัฒนาคือจับมองโครงสร้างของควายแสดงว่าคุณเล็กก็ต้องมีประสบการณ์ทางด้านนี้เหมือนพอสมควรนะคะถึงมองลักษณะของควายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ ก็มีเคยไปดูตามสนามก็หลายสนาม
อ๋อคุณเล็กเคยไปดูเขา
เคยไปเที่ยวดูก็หลายสนามอยู่เหมือนกันครับ
ประกวดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
แต่เรายังไม่มีตัวไปเดิน
อ๋อ ใช่โอ้ยค่อยๆพัฒนาไปค่ะคุณเล็กใจเย็นๆ
<laughs> ครับรอรุ่นลูก
ใจเย็นๆนะคะคือแบบว่าคือการที่จะเดินเข้าสนามนี่คือเราต้องแบบมีองค์ประกอบให้ครบหลายๆด้านมากเลย
ใช่ครับ
ตัวนี้คือแบบสมบูรณ์เจ้าเนื้อ
ตัวนี้เจ้าเนื้อมาก
เจ้าเนื้อจริงๆค่ะตัวนี้ท้วมท้วมมากเลยอะไรอย่างนี้แต่ขี่ไม่ได้นะคะ คุณเล็กบอกว่าขี่แล้วคุณเล็กเคยตกมาแล้วอะไรอย่างนี้เคยตกมาแล้ว
<laughs> เคยตก ไม่วิ่งแต่มันกระโดด
อ๋อมันกระโดดยังไงโดดแบบว่ายก
กระโดดเงี้ยเหมือนม้า
อ๋อ โหคุณแม่
ทำท่าเชื่องเหมือนจะให้ขี่พอขี่ไปอะโดด
กระโดดเลยใช่ไหม แสดงว่าเชื่องไม่จริงนะคะนี่
<laughs> เชื่องไม่จริง
แต่เขาทำไมเขาแบบว่าดูเขา
ตัวนี้จะเป็นเหมือนเขาอุ้มบาทหน่อย
เขาอุ้มบาทแต่หน้าตาเขาสวยมากเลยนะคะดู
หน้าสวย
หน้าสวยเขาอุ้มบาทเออแต่แปลกมากเลยเขาแบบว่าปกติพี่จะเห็นเขาที่มันจะเป็นขั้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 น
อ่าใช่
อันนี้เขามันเกลี้ยงไปเลยอะ
พวกนี้จะเข่าไม่เป็นร่องเลยถ้าสายเนี้ยของผมจะไม่มีเป็นร่องๆเหมือนควายตามตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะพวกนั้นจะเป็นร่องร่องร่อง
เออ เออ ใช่ใช่พี่ก็เพิ่งสังเกตว่าปกติพี่จะเห็นข่าวทั่วๆไปพี่จะเห็นข่าวแบบ
ใช่ทีทีทีเลย
มันจะขึ้นแบบยิ่งยิ่งยิ่งอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือมันไม่ค่อยมีมันเรียบๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่มีแม่เขาก็ไม่เป็น
หรอโอ้ยตัวนี้จับได้จริงๆด้วยเชื่องมากเลยนะคะดูนะคะเชื่องมากเลยตัวนี้
ตัวนี้นิสัยดี
นิสัยดีใช่ไหมเชื่อง เชื่องมากเลยอ่ะ อุ้ยแต่ดูเขาอุ้มเขาแบบว่าลำตัวเขาแบบ
ครับ ตัวนี้เอกลักษณ์ดีหมด
อุ้ยใช่ดูดูนะคะดู
มะพร้าวใหญ่ขาใหญ่
ดู ดูขาเขาดูขาเขานะคะแบบว่าใหญ่มากเลยอะต้นขาของเขาเป็นปั้นๆเลยอ่ะ อันนี้เพิ่งแต่งกลีบเล็บมาเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้คือเขาจ่ายลูกมาให้คุณเลยกี่ตัวแล้วคะเนี่ยตัว
สองตัว
สองตัวตั้งแต่อยู่มา6 ปี
ครับ
หกปีจ่ายลูกสองตัว
6 ปีก็จ่ายลูกสองตัว ก็แต่เขาจะ
อ๋อคือเหมือนแบบว่า2 ปีแรกคือตัดไปคือเขายังเด็กอยู่อะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
อ๋อก็คือเขาจะท้องเข้าปีที่สามใช่ไหมคะ
สามสี่นั่นแหละ
อ๋อปีที่สามสี่อ๋อ
3ปีกว่ากว่าจะเริ่มท้อง
แล้วอย่างนี้คือแบบว่าตอนนี้คือผสมไปแล้วไม่ติดใช่ไหมคะเราก็จะใส่ลูกเพชรต่ออันนี้ครั้งที่สองใช่ไหมคะในการที่จะใส่ลูกเพชรอันนี้ใส่หรือยังคะยัง
ครับ ครั้งที่สอง ยัง
รอ
ใส่ไปรอบหนึ่งไม่ยังไม่ผ่าน
แล้วนี้เราต้องทิ้งช่วงประมาณเท่าไหร่อะคะคุณ
ก็ประมาณชนรอบเขาก็21 วันอะไรเงี้ย18 วันแล้วแต่เขา
คือเราใส่สมมุติเราใส่วันที่หนึ่งไม่ติด
45 วัน
ไม่ติดแล้วก็อ๋อ
รอไป45วัน
รอไปอีก45 วันก็เท่ากับว่าเดือนครึ่งค่อยมาใส่ใหม่
ใช่ ต้องเดือนครึ่งเราก็ตรวจถ้าเกิดยังไม่ติดไม่ท้องก็
ตรวจ
จับสัตว์ แล้วก็ผสมใหม่
อ๋อก็คือแบบว่าเราสมมติผสมวันที่หนึ่งแล้วก็รอลุ้นอีก45วัน
ใช่
ถ้าไม่ติดอย่างเงี้ยเราก็รอให้เขา
เป็นสัตว์ใหม่
เหมือนคือต้องเอาควายตัวผู้มาจับสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถึงรอบ ใช่ครับเขาก็จะมีเมือกไหลมีอะไรเงี้ย
อ๋อ อืมอ๋อก็คือเวลาเขาจะเป็นสัตว์อะไรเงี้ยคือเขาจะต้องมีเมือกไหลออกมาอ๋อ
ใช่ใช่มีเมือกตัวผู้ก็จะตาม
คือเราจับสัตว์เสร็จแล้วคือตอนนี้เราก็จะเอาน้ำเชื้อมาผสมใหม่
ใช่ครับ
อ๋อคุณแม่ก็เพิ่งนั่นนะคะคือว่าควายเป็นสัตว์จะต้องมีน้ำเมือกนะคะก็มันก็เหมือนกับมนุษย์ทั่วๆไปเนาะคือแบบนั่น
ครับ ถ้ายังไม่ติดมันก็เหมือนมันเป็นรอบเขาก็ต้องเป็นสัตว์เป็นสัตว์ทุกเดือนทุกเดือนเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม อย่างนี้เราทิ้งช่วงไหมสมมติว่า2 ครั้งแล้วเรายังไม่ติดอย่างเงี้ยเราต้องทิ้งช่วงห่างไปอีกนานไหมคะคุณเล็กเราถึงค่อยกลับมาผสมใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับเขาก็จะเป็นรอบของเขาเลยอะถ้าเกิดเขาสมบูรณ์รังไข่สมบูรณ์เขาก็จะมาตรงรอบของเขา
อืม อ๋อก็คือ45 วัน45 วันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ประมาณ20 วันอะไรเงี้ย21 วันก็ต้องเป็นแน่อะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนี้เรา
บางตัวก็ไม่ถึงบางตัวก็มี18 วันก็เป็นสัตว์
อย่างนี้เราก็ต้องเหมือนเราต้องจดทำการบันทึกอะไรไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อเราต้องจดไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่ครับ
ว่าคือแบบว่าเราผสมพันธุ์ไปเมื่อไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจดบันทึกไว้แล้วก็เราก็นับวันของเราเองอ๋อ
นับวัน กะเวลาดูช่วงนั้นเราต้องจับตาดู
อืม เพราะการพลาดอะเนาะกลัวลืมด้วยอะไรลืมด้วยอันนี้คือเขายังสาวนมเขาก็ยังจะนั่นๆอยู่นะคะ
ว่าใกล้ ใกล้แล้วอะไรเงี้ย ครับนมไม่ค่อยย้อยมาก
ใช่ใช่ยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่อืม
แต่ถ้าตอนมีลูกนมจะใหญ่
ใช่ อืมตัวนี้ก็ถือว่าเจ้าเนื้อสมบูรณ์
ลูกตัวแรกเขาไปอยู่ชลบุรี
ตอนนั้นลูกตัวแรกเขาให้เป็นเพศผู้หรือเพศเมียคะเพศเมียโหตอนนั้นเปิดราคาเท่าไหร่คะคุณเล็ก
เพศเมีย 200,000
200,000ปัดเจ้า
แต่ก็ไม่ค่อยสวยมากก็ลูกควายพื้นเราอะไรอย่างนี้
200,000นี่คือแบบว่าไม่ใช่พ่อพันธุ์ที่มีชื่อเสียงด้วยใช่ไหมคะ
เขาอยากได้สาย ไม่
เป็นควายบ้านๆ
ครับ
ราคา200,000โอ้ สุดยอดมากเลยอะค่ะคือแบบว่าไม่มีพ่อพันธุ์มีชื่อเสียงไม่มีแต่เป็นควายแบบว่าคน
ครับการใจลูกเขาดี
ต้องการคือควายเหล่าอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เขาตามไล่เหล่ามากกว่า
เขาตามเหล่า200,000เลยไม่มีต่อไม่มีอะไรเลยเหรอ
ต่อไป10,000
อืม โหแสดงว่าลูกเขานี่ก็ต้องสมบูรณ์ คือแบบว่าลูกเขานี่คือแบบช่วงเอาไป
ลูกเขาทรงดีท้องสวย
นี่ช่วงประมาณหย่านมเลยหรือว่าปีกว่าๆค่ะลูกเขา
2 ขวบละปีกว่า 2ขวบประมาณ
อ๋อ2 ขวบมันก็มองความแตกต่างออกมาชัดเจน
ครับ เริ่ มเห็น
เริ่มเห็นความชัดเจนอะไรอย่างนี้
ครับ เริ่มเห็น
ก็ถือว่าเลี้ยงควายถือว่าคุ้มมากไม่มีการ ขาดทุนนะคะคือมีแต่ได้กำไร
ไม่มี แต่ต้องใช้เวลา
คือ ใช่ใช้เวลานานหน่อยแต่มันที่แน่ๆคือไม่ขาดทุนนะคุณแม่มองดูแล้วนะคะคือการเลี้ยงควายนี่อาจจะใช้เวลาเป็นปีแต่หลังจากปี2ปีนี้ถือว่าเป็นกำไรเน็ตๆเลยอะค่ะคือไม่ขาดทุนได้ทำยังไงก็ได้คือแบบว่าคือกำไรจะอยู่ที่ตัวลูกของเขาเนาะส่วนใหญ่เนาะจะอยู่ที่ตัวลูกของเขาเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยถือว่าคุณเล็กก็ได้แม่ดีแล้วต่อไปใช่
ได้แม่ดีเหลือแต่เราต่อยอดอย่างเดียว
ต่อยอดลูกของเขาจะพัฒนายังไงต่อถ้าเพศเมียอย่างนี้คุณเล็กถ้าออกมาตัวเมียอีกอย่างนี้คุณเล็กก็ต้องเก็บเป็นแม่พันธุ์เพื่อที่จะพัฒนาต่อไปใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อแต่ตัวผู้ก็จำหน่ายออกไป
ตัวผู้ก็จำได้
อันนี้ก็คือเป็นน้องของ
บุญมา
บุญมาอีกตัวหนึ่งอันนี้เขากี่ปีแล้วคะน้องเล็ก
ตัวนี้2 ขวบกว่ายังไม่3 ขวบ
อื
ปีใหม่แล้วถึงจะ 3 ขวบ
ม โอ้ย2 ขวบกว่าๆเพศเมีย
เพศเมียครับ
อืม
ยัง
เท่ากับว่าปีหน้านี่คือเขาก็สามารถที่จะ ผสมพันธุ์ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็ถ้าเป็นควายเด็กอยู่
3 ควายเด็ก
อืมแต่ตัวเขาใหญ่มากเลยเริ่ม
ตัวใหญ่ตัวจะเท่าพี่ละ
ใหญ่ ใช่เริ่มยาวแล้วดูลักษณะโครงสร้างเขายาวใช่ดูขาเขากล้ามเนื้อขาเขานะคะกล้ามเนื้อขาเขาจะใหญ่มากเลยอ่ะใหญ่
ลำตัวเขายาวมากตัวเนี้ย
ตัวนี้นี่คือมีคนมาสนใจไหมคะคุณเล็กตัวนี้
มีตัวนี้คนสนใจเยอะ
มี ใช่ไหม
หลายคนใครมาก็สนใจแหละ
อืม แล้วทำไมแต่คุณเล็กก็ยังใจแข็งไม่ยอมปล่อย
ยังไม่ยอมปล่อย
อืม ตัวนี้นี่ราคาตีประมาณคร่าวๆนี่ตกที่กี่แสนคะตัวนี้
ตัวนี้เขาก็ให้กันอยู่ มี4-5 แสนแหละ
ตัวเนี้ยนะ
ครับถ้า 4 แสนก็ไปนานเลยอะ
อ๋อ
<laughs> ไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋ออันนี้ก็คือเราเก็บไว้ก่อนนะคะ
เก็บไว้อยู่ความสูงเขาก็มาดี
อืม
น่าจะเลยแม่ตัวเนี้ยน่าจะเลยบุญมี น่าจะสูงใหญ่กว่า
อืม อันนี้คือเป็นลูกบุญมีกับ คอกในฝูงของเราอ๋อขนาดคอกในฝูงเออว่ะคอกในฝูงเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
ครับ
ยังไม่ได้แบบว่าผสมแบบ
ยังเลือดข้นอยู่พวกนี้ยังเลือดข้นยังไม่เปลี่ยน่
ใช
ไปผสมสายไหน
อืม ถ้าเขาท้องนี่คุณเล็กนี่กะจะเอาแบบว่าพ่อพันธุ์สายพันธุ์ไหนสายพันธุ์ไหนมาใส่อะคะใส่ในท้องของเขาตัวนี้
เลือกเบิ้มพันล้าน
เบิ้มพันล้าน
ครับเพราะเขาใจลูกมีผลงานเยอะ
ทำไม อ๋อทำไมถึงเลือกเบิ้มพันล้านนะคะคือลักษณะของเขาคือยังไง
ก็ใหญ่เนื้อเราอยากได้เนื้อเพิ่มอีกเพราะตัวนี้ ต้องการเนื้อเพิ่มความสูง
อืม
แต่ของเราก็สูงอยู่ น่าจะลงตัว
ก็คือเอาเบิ้มมาใส่นี่ก็คือให้หนึ่งให้ได้เจ้าเนื้อให้ได้เนื้อสอง
ครับ ขาก็ใหญ่
ความสูง หรือว่ายังไงคะคือแบบเอาเบิ้มมาใส่ตัวนี้
ใช่ครับ
คือหนึ่งเบิ้มพันล้านคือหนึ่งจะให้เนื้อเจ้าเนื้อคือ
เช่าเนื้อขึ้น
เจ้าเนื้อขึ้นแล้วก็ความใหญ่
ความใหญ่ความสู
ความยาวความสูง
ใช่ครับขาใหญ่
ขาใหญ่อะไรเงี้ย
เพิ่มขาเรา
แต่เบิ้มก็ตัวใหญ่นะคนก็นิยมอยู่นะ
ใช่ครับลูกเขามีผลงานเยอะแข้งขาดีตัวใหญ่
อื ม และหาติดต่อหาน้ำเชื้ออะไรเรียบร้อย ยัง
หมออย่างเดียว <laughs> หมอมีหมด
<laughs> หมอมีหมดทุกอย่างนะคะจะเอาสายพันธุ์ไหนนะคะเราแจ้งอ๋ออย่างนี้เท่ากับว่าเราจะเอาสายพันธุ์ไหนเงี้ยเราก็แจ้งคุณหมอให้ทราบอะไรเงี้ยในการ
หมอมีหมด หมอมีหมด ใช่
ผสมอย่างเงี้ยค่าบริการอะไรเงี้ยแพงไหมคะคุณเล็ก
มันมีหลายเคส ถ้าผสมก็มีมันก็มีหลายราคามั้งมันมีหลายเคสอะ
อืม
รับประกันติดหรือว่าผสมครั้งเดียว
อืม
ไม่ได้รับประกัน
อืม
ก็เป็นพันกว่าแหละ1,500อะไรเงี้ย 2,000 แล้วแต่พ่อพันธุ์ด้วย
ต่อครั้งอะไรเงี้ย อ๋อต่อครั้งหรือว่า
ต่อครั้ง
อืม
ก็อย่างนี้ที่ทำไปก็3 ครั้งรับประกัน ผสมฟรีนะ3 ครั้งก็ 2,000กว่า
อืมอืม อ๋อ ก็คือในสามครั้งนี้คือจะต้องติด
ใช่
ถ้าไม่ติดนี่ก็คือเริ่มใหม่
ก็ต้อง เริ่มใหม่
อ๋อในสามครั้งนี้ในการผสมอย่างเงี้ยค่ะคุณเล็กคือถ้า ติดภายในสามครั้งเนี้ยเขามีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
มีค่าน้ำเชื้อ
ค่าน้ำเชื้อแต่ค่าบริการหมอไม่เสีย
ค่าน้ำเชื้อแต่ ค่า ไม่เสีย
อ๋อก็คือแต่ว่าสามครั้งนี้คือค่าบริการของหมอที่มาฉีดคือไม่เสียจะเสียแค่น้ำเชื้อ
ใช่
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วทีแรกคุณแม่คิดว่าน้ำเชื้อฟรีหมอค่าบริการอะไรฟรีสามครั้งคิดเข้าใจอย่างนี้มาตลอดเลยนะคะคือสามครั้งนี้รับประกันอ๋อเข้าใจแล้วก็คือแบบว่าค่าบริการของคุณหมอที่มาฉีดฟรีแต่เราเสียค่าน้ำเชื้อให้เขาอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ ใช่ ซื้อน้ำเชื้อ
อันนี้คือเขายืนนิ่งมากเลยแสดงว่าเขาเชื่องนี่ท้องก็อ่างๆหน่อยนะคะเนี่ยตัวนี้
ครับท้องเริ่มอ่างเขาเริ่มขยาย
อื ม
ปีนี้โตเยอะ เมื่อปีที่แล้วตัวหน่อยเดียว <laughs> พอสอง่
สองปีก็สองปีนี ก็ถือว่าตัวใหญ่นะตัวใหญ่แล้วนะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เร็วมากเลยอะ
พอ2 ขวบปุ๊บเขาโตเยอะมากเลยปีนี้โตเป็นศอกเลยอะ
ดูกล้ามขา อืม นี่นี่จะเท่าคุณแม่สูงร้อยประมาณ60นะคะอันนี้น่าจะประ
ตัวนี้จะยาวมาก
เริ่มจะยาวแล้ว
ตัวนี้ยาวมาก
นี่ เชื่องจริงๆตัวนี้เชื่องมากขี่ได้ไหมเนี่ยอยากขี่คุณแม่อยากขี่มากเลยตัวนี้ <laughs> กลัวเขากระโดดอ่ะ เคยคุณเล็กนี่เคยแบบว่าเคยเล่นกับเขาคือเคยแบบมาขี่เขามาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ไม่ได้ขี่ขนาดนั้นคือว่าถึงเวลาก็กินหญ้า
อืม คุณเล็กนี่คือเลี้ยงเอง
เลี้ยงเอง
ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ทุกวันตัดหญ้าวันละ2 คันรถ
คือแบบว่า
เช้าก็เย็นเลยล่ะ
คือตอนเช้านี่คุณเล็กก็ปล่อยแบบตามธรรมชาติของเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตอนเช้าไม่ได้ปล่อยตอนเช้าลงน้ำเข้าคอกแล้วก็รอกินหญ้าตัด
อืม เอาก็คือเราตัดหญ้าให้เขา
ใช่ตอนเช้ากินหญ้าตัดแล้วตอนเย็นจะปล่อย
แล้วช่วงบ่ายก็คือเขาปล่อยนะคะ
ออกมาข้างนอก
อ๋อ
แล้วก็กลับไปก็กินหญ้าอีกรอบหนึ่ง
พี่มองว่าการปล่อยควายอะไรอย่างเนี้ยคือเหมือนเป็นการ relax ของเขาด้วยใช่ relax
ผ่อนคลายเขาด้วย เขาได้เดินเขาหากินเองได้อะไรเงี้ย
ใช่แล้วเขาออกกำลังกายของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง
แต่ถ้าแดดร้อนๆก็ไม่ลุกจากสระนอนทั้งวัน
<laughs> นี่ถ้าแดดร้อนนี่ไม่มีใครสู้ได้ค่ะแม้แต่คุณแม่ก็ยังไม่สู้เท่าไหร่เลยนะคะเอออันนี้คือตัวยาวมากเลยอะเริ่มยาว
ไม่ มีใครสู้แดด นอนอย่างเดียวและถ้าแดดร้อน อันนี้ลำตัวเขายาว
ใช่เริ่มยาวแล้วนะคะนี่นะคะสังเกตได้เลย อันนี้เป็นควายเหล่าของเราเองใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นลูก
อืม
แม่บุญมี
อย่างนี้เท่ากับว่าคุณเล็กนี่คือไม่มีการแบบว่า ซื้อมาคือไม่ได้มีการลงทุน
ไม่มีการลงทุนไม่
คือมันเรามีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
เพียงแต่เรามาต่อยอดของเราเองพัฒนาสายพันธุ์ของเราเอง
ใช่
อย่างเงี้ยคือในถ้าสมมุติว่า แนวคิดของคุณเล็กอะถ้ามีพ่อพันธุ์ออกจากในฝูงของเราอย่างเงี้ยค่ะคือ จะมีเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์และพัฒนาต่อยอดคือแบบ
มีตอนนี้เริ่มเก็บไว้ได้ตวงละ
อ๋อก็คือมีแนวคิดเหมือนกัน
แต่ยังเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่
ครับเอาไว้ทับ
แล้วอย่างนี้แบบว่าโครงการต่อยอดของคุณเล็กอย่างเงี้ยคือสมมติว่าเรามีพ่อพันธุ์แล้วมีแบบว่าพ่อพันธุ์เรามองว่าลักษณะที่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วมีแนวคิดที่จะเดินสายเข้าประกวดเพื่อที่จะ present อะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีน่าจะไปทางแบบนั้นแหละถ้าเกิดแต่ต้องใหญ่ให้ได้เหมือนเขา
อื ม
ต้องสูงให้ได้แบบเขา
ตั้งเป้าไว้ประมาณกี่ปีคะพร้อมที่จะเดินสายประกวดอะไรอย่างเงี้ย คืออยากจะลองแบบว่าเข้าสู่สนามประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีนี้ก็มีเซิร์ฟงานนครสวรรค์
ตัวไหนไปประกวดคะตัวนี้
ตัวนี้ฟันน้ำนมแต่ยังอ้วนไม่ทันแต่น่าจะใหญ่ใหญ่พอได้แต่คงจะอ้วนไม่ทัน
อืม อืม
เหมือนไปโชว์มากกว่า
คือ อ๋อก็ดีนะหาประสบการณ์เราด้วยไปหาแบบเพิ่มกัลยาณมิตรด้วยอะไรด้วยอืเราจะได้รู้ด้วยค่ะว่าควายของเราเป็นยังไงอะไรยังไงคือแบบ
ครับ ครับ เอาไปหา ใช่ ของ พัฒนาการของเรา
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเราหยุดสายวงการนี้แล้วก็คือแบบว่าเราจะต้องแบบว่าเรียนรู้ว่าเออในการเดินสายประกวดยังไงอะไรยังไงเราต้องแบบว่าการเรียนรู้ไม่มีการสิ้นสุดอะคือเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ต้องปรับปรุงตลอด
พี่ก็มองว่าเลยก็มีแนวคิดที่ถูกแล้วนะคือแบบว่าคือถ้ามีพ่อพันธุ์ของเราเองอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีการขยายฝูงของเราอย่างเงี้ยคือแบบว่าทำน้ำเชื้อของเราไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่าผสมของเราในฝูง
ยังผสมของเรา
อืม
เพราะว่ายังมีควายเนื้ออีก4
เฮ้ย
30 20 30 เมตร ก็ต้องใช้พ่อ
อ๋อพ่อของเรา
ครับ
อ๋อก็คือแบบว่าตอนนี้ก็คือคุณเล็กแยกออกมาควายใหญ่ควายงามอะไรอย่างเงี้ยแยกออกมาแล้วก็มีควายเนื้ออีกประมาณ40ตัวตอนนี้อ๋อ
ครับแยกออกมา ใช่
คือแบบว่าก็เท่ากับว่าคุณเล็กเลี้ยงสองประเภททั้งควายเนื้อแล้วก็ควายแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แนวคิดของคุณเล็กก็คือแบบว่าถ้ามีพ่อพันธุ์ของฝูงด้านควายงามแล้วเราก็จะไปผสมพัฒนา
ใช่แล้วก็ไปปรับทางนู้นต่อ
ควายเนื้อ อ๋อดีค่ะดีค่ะเพราะว่า
ปรับโครงสร้าง
เมื่อกี้คุณแม่เห็นในฝูงของควายเนื้อของคุณเล็กนะคะก็คือแบบว่ามีควายตัวใหญ่ๆเหมือนกันอะไรเงี้ยเหมาะที่สำหรับที่จะเป็นควายพัฒนาต่อยอดไปได้อีกอะค่ะคุณแม่มองแบบนั้นนะคะ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าแม่เขาก็มีดีๆหลายตัว
อ่า
แต่เราต้องหาพ่อไปใส่
อืม
ผสมเทียมทั้งหมดก็ไม่ไหว
แสดงว่าในการลงทุนของคุณเล็กนี่คือซื้อควายมาเลี้ยงนี่คือหลักหมื่นสมัยก่อนคือหมื่นสองหมื่นประมาณนี้
ใช่ 50,000 60,000นี่ก็แพงแล้วอะ
ใช่อ๋อก็ตีสักเข้าประมาณสองสามหมื่นเนาะ
ก็เหมือน ใช่
อืมพี่นึกว่าไปซื้อตามตลาดควายอะไรอย่างนี้
ไม่
อ๋อซื้อตามหมู่บ้านอืมอย่างนี้เราก็การันตีได้สิคะเพราะว่าเราเห็นแบบว่าเห็นทั้งแม่ทั้งพ่ออะไรอย่างเงี้ย
จะซื้อตามบ้าน ใช่ครับ
ว่าลูกออกว่าลูกจะต้องเป็นยังไงอะไรยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะดูแลกันเองหมดทั้งฝูงทุกตัว
เออ เออก็ดีนะพี่มองว่าดีเลยล่ะคืออย่างเงี้ยเอออย่างนี้คือแบบว่าช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ดูแลกันเองหมด ใช่
โหแต่เก่งมากเลยอะน้องมอสตอนนี้น้องมอสอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
24แล้วครับ
24โอ้โห เท่ากับว่าน้องมอสนี่คือมีเงินเก็บเป็นหลักล้านแล้วนะคะคือนี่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 ผลตอบแทนตัวนี้ใช่ไหม
นี่เขาก็ให้2 ล้านกว่าแล้วครับเนี่ย
โอ้ โห
แต่ยังไม่ได้ปล่อย
เดี๋ยวสูญพันธุ์ขายไม่
เหรอ
เพราะว่า
ได้
ลูกตัวแรกเขาคือควายสาวเขายังไม่สมบูรณ์มาก
อืม อ่า
เขาก็เลย ออกผิดท่า
อ่า
ตัวเมีย ตัวแรกเป็นตัวเมีย
อ่า
ครับ แล้วก็มาตัวที่สองเป็นลูกป่าปังแปดริ้ว
อืมแล้วตัวผู้ออกไปนี่คือจำหน่ายราคาเท่าไหร่น้องมอสตอนนั้น
ผู้ ตอนนั้นขายไป60,000 กว่าบาทเองครับ
60,000โห
2 ขวบ ประมาณ2 ขวบ
ตัวละ60,000กว่าบาทสองตัวใช่ไหมคะคุณเล็ก
ใช่ตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
ครับ
ตัวผู้ก็ถือว่าขายได้ราคานะ
อ่า
ตัวผู้
ตัวผู้ลูกแม่สายกับป่าปังแปดริ้ว
อ่าแล้วตัวที่สองตัวที่สามก็ยังเป็นตัวผู้
ตัวที่
ตัวที่หนึ่งเพศเมียตัวที่สอง
สองเนี่ยครับตัวผู้
อ๋อ
แล้วก็มา
ตัวที่สาม
ตัวที่สาม
ใช่แล้วตัวที่ห้าอยู่ในท้องนี่
นี่ตัวนี้ตัวที่สี่
ครับตัวที่สี่
ใช่ครับ
ตัวที่สามตัวผู้ก็ขายไป
ครับเนี่ยครับตัวผู้ยังอยู่ครับ
ตัวผู้ยังอยู่
อ๋อนี่คือตัวที่สาม
ครับ
ใช่แข้งขาใหญ่ตัวนี้
อ๋อ
เนื้อดีมาก
ก็คือเป็นลูกของนี่หมด
ครับลูก
ใช่ครับ
เลย
แม่สาย